สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอป Royal Casino นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในส่วนของอาการปั๊ม VIP นะครับทำยังไงให้แต้ม VIP อ่ะเปอร์เซ็นต์มาขึ้นไวนะครับ ตอนนี้ผม วี ห้า นะ อาตอนนี้เหลืออีก สองร้อยเก้าสิบ บาทก็จะขึ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับ ก็ฝาก โค้ดนิดนึงนะครับ ก็เข้ามาที่กิจกรรมนะครับ เข้ามาที่ระบบโปรโมชั่นนะ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ให้ใส่สีขาวๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย PMC หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปด นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของเกมที่ผมจะปั๊ม อ่า VIP นะครับ มันจะขึ้นไว้ก็คือผมจะเล่นในส่วนของเครื่องบินรบนะครับ โอเค ตอนนี้ ค่าประสบการณ์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค ผมเล่นประมาณ สัก สิบยี่สิบ นาทีเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็น วี หนึ่ง วี สอง เนี่ย ก็จะขึ้นไวนะครับ คือผมมัน วี ห้า แล้วไง ก็คือจะขึ้นเป็นหลัก ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ไปดูนิดนึงนะครับ อ่า ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมก็จะเล่นในส่วนของห้องระดับกลางแล้วกันนะ แล้วก็เลือกไปนะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงนิดนึง อ่ะ ผมก็จะแตะในส่วนของยิงกระจายแล้วก็ยิงออโต้นะครับ เราเลื่อนไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปมาเรื่อยนะครับ แต่ก็พยายาม เอ่อ หาอะไรมาลองมือนิดนึง เราเลื่อนไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปมาเรื่อยนะครับเนี่ย อ่ะ ดูเงินผมนิดนึงนะ ผมจะดูที่เงินหลักเงินผมหลักพันนะ ผมเข้ามาน่าจะอยู่ที่ หกพัน นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเรื่อยๆนะ อันนี้ผมเล่นที่สิบ อ่า สิบเหรียญนะครับ หรือใครจะเล่นที่ห้าเหรียญก็ได้นะ อ่า อันนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเล่นสิบเหรียญ คือเราไม่ขาดทุนนะฮะ เราเล่นไปเรื่อย นี่ ยิงไป ดีไม่ดีบวกขึ้นด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าเล่น อ่า ใช้ชิปเยอะๆ ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้ชิปน้อยเรา เรา เราบวกแล้วก็ อ่า บวกนิดนึงนะ แต่ว่าขาดทุนเราก็ขาดทุนไม่เยอะไง ยิงไป อ่ะ กดยิงไปเรื่อยนะครับเนี่ย กวาดไปเรื่อย ได้ไพ่ละ คูณสองห้าสิบเท่านะครับ เป็น อ่า สองร้อยเท่า นี่เงินได้ สองพัน อ่ะ ตอนนี้เท่าทุนนะ นี่ จริงๆถ้ามีออโต้ก็น่าใช้เนี่ย อ่า auto click ให้มันเลื่อนไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปฮะ หรือว่าถ้า ถ้าจะปั๊มจริงๆของผมขึ้น VIP ผมส่วนใหญ่ผมจะปล่อยสล็อตไว้นะครับ หาเล่น อ่า bet ละ ห้าร้อย bet ละพันพอนะฮะ เราเล่นเดี๋ยวหมด เรา เราปล่อยสักห้า ห้าร้อยรอบเนี่ย ถ้าปล่อยไปเรื่อยบางทีเราเดี๋ยวชิปหมดนะ นะยิงไป ก็ช่วยจำผมนิดนึงนะ ตอนที่ผมเข้ามา ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ถ้าออกไปนี่เล่นประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนี่มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ยิงไป อ่ะ เลื่อนไปเลื่อนมานิดนึงนะ อ่ะ ได้อะไรเนี่ย อ่ะ ได้ยิง ยิงฟรีใช่ไหมเนี่ย เออ ยิงฟรีนะครับ อ่ะ ผมก็ยิงกวาดไป อ่ะ ยิง อ่ะ ยิงฟรียังไม่หมดอีกเหรอ ยิงไปครับ ยิงไป อ่ะ ยิง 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 อ่ะ ยิงหมดละ ก็ยังอยู่ทุนอยู่นะ ก็ส่วนใหญ่ให้ดูหลักพันนะครับ ผมเข้ามาก็ หกพัน นะ ห้าหมื่นหกพัน นี่ อ่ะ อยู่ทุนนะครับ ยิงไปเล็งตัวบัฟนิดนึง ยิงไป อ่ะ ยิงตัวบัฟนิดนึง โอเค ในตัวสุ่ม พูดผิดนะ ตัวสุ่ม แปดสิบ เท่านะครับ คูณสองเป็น ร้อยหกสิบ อ่ะ โอเค ยิงไป นี่เราได้ใช่ไหมเนี่ย ที่ตัวสุ่มอยู่นั่นสองตัวเลย ปล่อยไป ยิง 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 ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สี่ นาทีแล้วนะ อันนี้เขาน่าจะล็อกเป้านะ เรายิงไป ที่ใครได้ สิบเท่าเหรอ เราได้เนี่ย อันนี้ อ๋อ เขาให้ไปเล่นห้องใหญ่ผมไม่เล่นอะ ผมเล่น เอาแต้มดีกว่า ยิงไปเรื่อยๆ ได้มาละ ชิปเพิ่งจะขาดทุนไป สี่พัน ชิปนะครับ นี่ เราขาดทุนไม่เยอะนะ นี่เล่นมาจะห้านาทีละ ยิงยิงยิง อีกอันนึงหรือว่าเล่นยิงปลาสองคนก็ได้เหมือนกันนะ สล็อตแล้วก็ยิงปลาสองคนนะฮะ อ่ะ ได้มาละ อืม ยิงไป เฮ้ย ได้หกพัน อ่ะ บวกขึ้นมานิดนึงนะ บวกขึ้นมา สองพัน นะครับ ยิงอย่างเดียวตอนนี้ เฮ้ย ไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลย อ่ะ ไม่แตกนะ เลื่อนยิงต่อไปเรื่อยฮะ อ่ะ ผ่านไปเจ็ดนาทีละ เอางี้ผมเล่นประมาณ สิบห้านาทีแล้วกันนะว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะ แต่จริงๆมันต้องเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงจะได้เยอะนะ อ่ะ ก็ไว้ปั๊มแล้วกันฮะ ของผมมาเล่นยิงปลารอบแรกเนี่ยผม วี สาม นะ จนตอนนี้ขึ้นมาเป็น วี ห้า นะฮะ ก็ได้ขึ้นไวเพราะยิงปลานะ หลักๆเลย ที่เขาได้อะไรเนี่ย โห เพิ่มโอกาสติดไฟฟ้า โอ้โห โหดเหี้ยมจัด เล็งไป เฮ้ย เราได้นะ โอเค มันมีลำแสงอะไรวะนั่น เล็งไปนิดนึง ยิงอย่างเดียว อ่ะ เล่นมา สิบนาทีนะครับ ก็ทุนเท่าเดิมนะ ไม่บวกไม่ลบนะครับ อ่ะ ยิงไป ยิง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  อ่ะ เราก็ยิงกระจายรัดเขานิดนึงนะ รัดได้ไหมเนี่ย พอรัดไม่ได้นะ โอเค ยิงต่อ เอ้ย เราได้ หรือเปล่า คือกินทั้งโลก เฮ้ย เราได้ โอ้โห สี่ร้อยเจ็ดสิบ เอง สี่สิบเจ็ด เท่านะครับ หน้าโหลด auto click มาใช้เนี่ย ให้เลื่อนไปซ้ายขวาซ้ายขวาก็พอละ คือเล่นทั้งคืนชิปก็คงไม่หมดฮะ เล่น อ่า ทีละสิบชิปเนี่ย ตอนนี้ก็ขาดทุนไปพันหนึ่งนะ ยิงยิงยิง อ่ะ ได้ขึ้นกินทั้งโลกมาฮะ ยิงไป ได้ไหมเนี่ย โห เขาได้นี่หว่า อ่ะ เราก็อยู่ทุนนะ ผ่านไปสิบสองนาที เราได้ยิงซ้ำซ้ำ ใครได้ อ่ะ เราได้นะ เฮ้ย ลุ้นไพ่ด้วย นี่ แปดสิบเท่า ได้ฝัด ยิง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  โอ้โห อ่ะ ผ่านไป สิบสาม นาทีนะ ก็ ทุนขาดทุนไป สองพัน ชิปนะ เฮ้ย ได้ยิงละ ยิงฟรี ยิงยิงยิง นี่รัวๆไป ได้ไหมเนี่ย ยิงเรือใหญ่ เครื่องบินใหญ่ โอ้โห โอเค แตก ยิงไป ยิงไป อ่ะ แตกไป ได้อีกละ ได้อีกละ ปืนรัว ปืนรัว โอ้โห มีไฟฟ้าด้วย โคตรเท่อะ อ๋อ ตอนนี้มือเก่งนะครับ ตอนนี้ สิบห้า นาที ยิงยิงยิง เฮ้ย ใครได้ ได้ฝัด ใคร อ่ะ เราได้ โอเค อ่ะ เราได้อีกอันนึง อ่ะก็ผ่านไปสิบห้านาทีนะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นประมาณสิบห้านาทีพอฮะ อ่ะทีนี้ไปเช็คกันดีกว่าว่า อ่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะขึ้นเท่าไหร่นะครับเอาลืมกดหยุด อ่ะกดหยุดไป อ่ะก็ขาดทุนไปประมาณห้าร้อยชิปนะครับ อ่ะไป เราไปดูนิดนึงว่า เรา ได้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ของผมน่าจะขึ้น ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์นะ ยิ่ง B สูงก็จะใช้เยอะนะครับ นี่ไงก็ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แต่ถ้าเราเล่น เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น วี หนึ่ง มา วี สอง เนี่ยก็อาจจะ ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ คือตอนนี้ผมมัน V สูงอ่ะ มันก็จะ ใช้เยอะนะครับ มันก็เหมือนจะขึ้นน้อยอ่ะ ก็ลองเอาไปเอาไปใช้ดูนะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะ อ่า คนที่เล่นเป็น วี หนึ่ง วี สอง เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ อ่าลองใช้แบบเอ่อสิบ สิบชิป ยี่สิบชิป อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าจะใช้เยอะกว่านี้ ถ้าใช้เยอะกว่านี้ก็คือเล่นปกติดีกว่านะ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ